บอสคะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ต้องการรับสมัครคนเพิ่มหนึ่งตำแหน่งค่ะ นี่ค่ะเอกสาร
แล้วทำไมต้องรับพนักงานใหม่ล่ะ
เมื่อวานนี้มีพนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ลาออกค่ะ เราต้องรีบรับสมัครด่วนค่ะบอส
ถ้างั้นก็ให้คุณปนัดดาไปจัดการเรื่องการประกาศรับสมัครงานเลยนะ
ได้เลยค่ะบอส เดี๋ยวดิฉันจะรีบจัดการให้ทันทีค่ะ
อืม บอสคะ ดิฉันคิดว่าเราควรเพิ่มแบบทดสอบ EQ ในการทดสอบด้วยนะคะ
อืม ไม่เลวนะ ถ้างั้นพวกคุณก็ไปจัดการให้เรียบร้อยเลยละกัน
ได้ค่ะบอส
ได้ค่ะบอส
ช้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พอดีอยากจะสมัครเป็นพนักงานประชาสัมพันธ์นะคะ ต้องไปติดต่อที่ไหนเหรอคะ ข้างในเลยเหรอคะ อุ้ยเสียเวลาจริงๆเลยนะคะเนี่ย ได้ค่ะได้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ รับรองว่าฉันได้งานนี้
ฉันกำลังว่าจะไปหาที่สมัครงานน่ะว่าจะสมัครที่ไหนดีอ่ะ นี่ฉันเห็นป้ายอยู่ตรงนี้ไปดู อ้าวตรงนี้เหรอ เออว่ะฉันก็อยากได้เหมือนกันเดี๋ยวฉันลองโทรหาดีกว่า สวัสดีค่ะดิฉันต้องการสอบถามเรื่องการรับสมัครพนักงานนะคะ อ๋อต้องเข้าไปติดต่อข้างในเหรอคะ อ๋อได้ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่ดิฉันจะเข้าไปนะคะขอบคุณมากค่ะ ไปกันเถอะไป
สวัสดีค่ะ สอบถามเรื่องอะไรดีคะ
โอ้ยคุณก็ถามไม่ได้นะคะดิฉันก็มาสมัครงานประชาสัมพันธ์นั่นแหละค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะใบสมัคร ตอนบ่ายลืมมาสัมภาษณ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สอบถามเรื่องอะไรดีคะ
มาสมัครงานประชาสัมพันธ์นะคะ
อ๋อค่ะสักครู่นะคะ นี่ค่ะใบสมัคร แล้วตอนบ่ายอย่าลืมมาสัมภาษณ์ที่บริษัทด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณปทุมพร
ค่ะ
คุณคิดยังไงกับงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ และถ้าหากคุณได้ทำงานนี้ คุณจะให้ข้อมูลแก่ลูกค้าของเรายังไง
ที่จริงฉันก็ไม่ได้อยากทำมากหรอกนะคะการประชาสัมพันธ์ ฉันอยู่เมืองนอกเมืองนามาตั้งนาน แค่งานประชาสัมพันธ์ แค่นี้กระจอกอะค่ะ แต่ก็อยากลองงานแบบธรรมดาธรรมดาดูบ้างอะค่ะ ว่ามันจะดีแค่ไหนก็เลยลองดู การประชาสัมพันธ์ก็คิดว่ายังไงลูกค้าก็ต้องมาติดกับดิฉันนะคะ เพราะว่าดีกรีอย่างดิฉันนะคะ ใครเขาก็มาติดกับอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เหรอคะ ดูเหมือนคุณจะมั่นใจในตัวคุณมากเลยนะคะ
แน่นอนค่ะ
และระหว่างการทำงานกลุ่มกับงานเดี่ยว คุณจะเลือกทำงานอะไร
แน่นอนเลยค่ะ ฉันอะต้องเลือกงานเดี่ยวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าฉันอะมีคนมีความรู้เต็มหัวไปหมดเนี่ย ฉันคิดคนเดียวก็พอค่ะ
อ๋อ เลือกเลือกเลือกงานเดี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนคุณลองยืนดูสิคะ ถ้ายืนแบบเนี้ยยืนนานๆจะได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะ ที่บ้านดิฉันน่ะ ให้ฉันเป็นคุณหนู อยู่นี่ฉันคงยืนนานๆไม่ได้หรอกค่ะ ก็ยืนได้แค่แป๊บเดียวนะคะ คงไม่ได้นาน
คิดแล้วก็ถ้าทำงานจริงอ่ะจะทำได้ดีแค่ไหนคุณมั่นใจเหรอว่าคุณจะทำงานนี้ได้อย่างดี
ได้ดีสิคะ ดิฉันทำงานดูประสบการณ์ของดิฉันนี่คะ มากกว่ากี่ปีคะ แค่นี้กระจอกค่ะ
อืม
ค่ะ
งั้นขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอเชิญไปรอข้างนอกก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณนรยาคะ คุณคิดยังไงกับงานประชาสัมพันธ์ และถ้าหากคุณได้ทำงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ คุณจะให้ข้อมูลแก่ลูกค้ายังไงอะคะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะคิดว่างานประชาสัมพันธ์นะคะก็คือการให้ข้อมูลกับลูกค้าช่วยแนะนำให้เขาได้รับสิ่งดีๆกลับไปค่ะ
ค่ะ และถ้าหากให้คุณเลือกระหว่างการทำงานกลุ่มกับงานเดี่ยว คุณจะเลือกทำงานแบบไหนคะ
เออสำหรับ ดิฉันนะคะจะเลือกการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมค่ะเพราะว่าการที่มีหลายคนใช้ความคิดร่วมกัน แสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันดิฉันคิดว่างานที่ทำออกมาจะทำได้ดีและประสบความสำเร็จค่ะ
คือสภาพการทำงานประชาสัมพันธ์นะคะต้องส่วนมากจะได้ยืนมากกว่านั่ง จะยืนได้ยืนทำงานได้ไหมคะยืนได้นานหรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าได้ทำงานนี้จริงๆนะคะจะทำได้ดีแค่ไหนแล้วคุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณจะทำงานนี้อะได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ดิฉันนะคะมีความมั่นใจที่จะรับทำงานนี้ค่ะและดิฉันคิดว่าดิฉันนั้นมีศักยภาพมากพอในการทำงานค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณออกไปรอข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านไปทำแบบทดสอบ EQ ที่ห้องถัดไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ยุ่งยากจริงๆคนอย่างฉันได้รับทำงานแน่นอน
ผลจากการสอบสัมภาษณ์และทดสอบ EQ ของผู้คนออกมาแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่เลือกดิฉันนะคะคุณเลือกถูกแล้วค่ะ
คุณดลยาค่ะ
จริงเหรอคะ
คุณได้เป็นพนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทเราเชิญทางนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เอาอะไม่จริงอะ
ผลการทดสอบ นางสาวดลยา ผ่านแบบการประเมินในทุกด้าน ด้านการรับรู้อารมณ์ตนเอง ด้านการจัดการกับอารมณ์ ด้านการสร้างแรงจูงใจในตนเอง ด้านความเข้าใจอารมณ์ของบุคคลอื่น และด้านความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นางสาวปทุมพร ผ่านแบบการประเมินในด้านการรับรู้อารมณ์ตนเอง ด้านการสร้างแรงจูงใจในตนเอง ด้านความเข้าใจอารมณ์ของบุคคลอื่น ไม่ผ่านการประเมินในด้านการจัดการกับอารมณ์ และด้านความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี EQ หมายถึงความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์ คือความสามารถทางอารมณ์ที่จะช่วยให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างสร้างสรรค์และมีความสุข